ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ลิงลมจอมซนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ การใช้อินเวอร์เตอร์ ไฟ รถยนต์เป็นไฟบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้ทดลองนะครับทดลองใช้ไปแล้วคราวนี้จะให้เพื่อนๆมาดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมซื้อมานะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ไฟรถยนต์นะครับ ออก เอ ซี คือไฟบ้าน สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ อันนี้ เอส ที เอ หนึ่งพัน เอ นะครับ หนึ่งพัน วี เอ คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ เปิดมาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ เพื่อนๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ มันจะมีนะครับให้ดูนะครับ กระแสไฟแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ กับไฟที่ออกแรมอ่าโหลดนะครับ โหลดที่ออกไปนะครับ ถ้าไฟกระแสรถยนต์เต็มนะครับ มันจะขึ้นนะครับ ไฟเต็มนี่เลยนะครับ โหลดก็คือว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ จะมี limit ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อันนี้ หนึ่งพัน วี เอ นะครับ รุ่นนะครับ ยี่ห้อนะครับ นี่ยี่ห้อนี้เลยผมว่ามันโอเคมากนะครับ คราวนี้การดูดูยังไงนะครับ อันนี้ใบรับประกันนะครับ การดูนะครับของเรานะครับ ยี่ห้อรุ่นเราก็ดูนะครับ ของเราเป็น เอส ที หนึ่งพัน เอ นะครับ หนึ่งพัน เอ เห็นไหมฮะคราวนี้นะครับ ไฟออกนะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ไฟที่ใช้นะครับในบ้านใช้พวกทั้งหมดรวมแล้ว หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ใช้ได้ไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ไม่งั้นจะพังนะครับเพื่อนๆ เราก็คำนวณนะครับ พัดลมใช้ประมาณกี่วัตต์ เจ็ดสิบแปด วัตต์ หลอดไฟประมาณกี่วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ หลอด แอล อี ดี สิบแปด วัตต์นะครับ เราก็บวกไปห้ามไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ นะครับ คราวนี้ไฟที่บ้านผมนะ ผมจะมีวิดีโอให้ดูนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ การใช้งานของตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ รถยนต์นะครับ หมุนนะครับ เข้าทางนี้ สิบสอง โวลต์นั่นเองนะครับ มีที่คีบมาให้นะครับ อ่ะ ดูนะครับ ที่คีบ อ่า อันนี้จะเป็นการจ้ำ นี่นะครับ แดงกับแดง ดำกับดำนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ต่อเข้าอันนี้นะครับ ออกมาไฟบ้านนะครับ จะเป็นปลั๊กตัวนี้นั่นเองนะครับ กด power นะครับ กด power นะครับ ถามว่าจะใช้ได้ยังไงนะครับ คือการใช้งานตัวนี้นะครับ เราต้องสับคัตเอาต์ลงก่อนนะ เพื่อตัดสะพานไฟเวลาไฟดับนะครับ เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ นะครับ ไฟกระแสย้อนกลับเข้ามามาตีกัน แล้วมันจะทำให้เกิดการช็อตและวงจรเราจะเสียหายนะครับ นะครับ วิธีการใช้นะครับ ก็คือนะครับทำปลั๊กหนึ่งตัวนะครับ นี่หนึ่งตัวนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ทางนี้นะครับ เสร็จแล้วเรายังไม่กดปุ่ม power นะครับ เนื่องจากกระแสไฟมันจะออกนะครับ ปลายสายนะครับ ปลายสายเราก็จะทำอย่างนี้อีกหนึ่งปลายนะครับ เสียบเข้ากับไฟบ้านนั่นเองนะครับ ก่อนเน้นย้ำนะครับ เราจะต้องนะครับถอดปลั๊กตู้เย็นนะครับ ถอดปลั๊กตู้เย็นทั้งหมดนะครับ ถอดไฟปลั๊กทั้งหมดนะครับ เพื่อเราจะมาดูโหลดของเรานะครับ ที่ผมบอกว่าใช้ได้ไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ โหลดมันจะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใช้เราต้องถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างที่จะต้องใช้งานนะครับ เพราะว่านะครับ จะเห็นนะครับการใช้งานของมันไม่งั้นโหลดมันจะเกินเครื่องมันก็จะพังนะครับ ราคามันก็ไม่ใช่บาทสองบาทนะครับเพื่อนๆ คราวนี้ฟังให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็ยอมเสียเวลาตรงนี้นะครับเผื่อคนที่ไม่เข้าใจที่จะต้องอยากได้มันไปใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับวิดีโอการใช้งานนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ นะครับ ข้อสำคัญนะครับ ก่อนที่จะเสียบตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับ ไม่งั้นกระแสไฟมันจะออกมานะครับ เสียบเข้าปลั๊กกับไฟบ้านอีกที ไม่งั้นคุณจะถูกช็อตนะครับ อันตรายมากนะครับ เท่ากับไฟบ้านนะครับ ออกนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานมันเลยนะครับ ว่าใช้งานยังไงต่อยังไงนะครับ จะได้ไม่งงกัน โอเค ไปกันเลย ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ลิงลมจอมซนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอยู่กับเจ้าอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ทำกระแสไฟฟ้าภายในบ้านในขณะที่ไฟบ้านดับนะครับ ไฟนะครับที่บวกแบตสีแดง แบตดำนะครับ ออกนะครับ ผ่านเข้าสู่ปลั๊กตัวนี้นะครับ หลายๆคนสงสัยว่าไปยังไงนะครับ ไฟออกไฟ สิบสอง โวลต์ของรถยนต์นะครับ เข้านะครับ ออกนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเกณฑ์วัดของในการทำงานของไฟฟ้านะครับ เจ้าแบตว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรนะครับ ต่อไปนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราก็นะครับ อ่า มาดูนะครับ ค่านะครับ ห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้เป็นคือการใช้ไฟภายในบ้านนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์เต็มเมื่อไหร่นะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้ได้ต่อนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถทำได้ อันนี้ก็เปิดไฟหลายดวงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ถึง ห้าสิบ โอเค ไปดูเลยครับว่าผมทำยังไง ไป ลากสายนะครับ ลากสายไฟ นะครับ โอเคครับ ทำปลั๊กต่อปลั๊กนะครับ เข้าสู่สวิตช์นะครับ ไฟในบ้านก็ใช้นะครับ ไฟที่ใช้นะครับ ก็จะมีไฟดวงนี้นะครับ ไฟดวงนี้ประมาณ ห้าสิบ วัตต์นะครับ พัดลมตัวละ เจ็ดสิบแปด วัตต์นะครับ ตัวเมื่อกี้มัน หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ใช้พัดลมสองตัวนะครับ นี่ลูกน้อย นะครับ พัดลมสองตัวนะครับ ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ไฟห้องน้ำหนึ่งดวงนะครับ อีกหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็นะครับ ใช้ไฟครัว นะครับ ใช้ไฟครัวอีกหนึ่งดวงนะครับ นี่ก็ ทำได้ชิวๆกันสบายไปเลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าบ้านหนึ่งดวงนั่นเองนะครับ ไฟหน้าบ้านหนึ่งดวงนะครับ การคำนวณนะครับของผมนะครับซื้อมาคือ A อ่า เอส ที เอ หนึ่งพัน บี นะครับ เอ้ยผิดหยุด หนึ่งพัน เอ นะครับ สองร้อย นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ก็จะคำนวณออกมาแล้วนะครับ เป็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ใช้ได้นะครับ ภายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ภายในบ้านนะครับ นี่ครับ อ่า ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ดี ซี นี่สามารถชาร์จไฟโทรศัพท์ได้นะครับ ในตัวของเขานะครับ นี่ครับ ก็จะลดหลั่นลงมานะครับ อันนี้คือเป็นเป็นรุ่นนะครับ ก่อนจะทำการเชื่อมต่อต้องตัดคัทเอาท์หรือเอาเบรกเกอร์ลงก่อนทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นจะเกิดความเสียหายต่อกล่อง นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ อย่าลืมเอา นะครับคัทเอาท์ที่บ้านลงก่อนนะครับ ดึงมันลงหรือกดลงนะครับ หรือสะกิดลงนะครับ ไม่งั้นจะเกิดความเสียหายต่อ กล่องอินเวอร์เตอร์ของเราได้นะครับ เพราะว่าไม่ให้กระแสไฟมาชนกันเวลากระแสไฟ ของ นะครับกฟผ.นะครับ มานะครับ ตอนที่เขาทำการปรับปรุงซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับ ไฟมันจะมาชนกันนะครับ มันจะมีปัญหานะครับ โอเคครับ